สวัสดีครับน้านาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องไดอารี่นายพรานนะ วันนี้พาเข้าป่าครับหมายเดิมหมายเก่านะหมาย
น้ำใสๆเนาะเหลียวเห็นแล่นกูบมาเลย
หมายโหดครับหมายนี้ ตัวแรกเปิดหัวมา
กูบมาดูดเอา
ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับ ตั้งแล้วล่ะครับแต่ว่าแดดมันร้อนนะผมก็เลยเก็บเนาะกลัวกล้องมันจะเสียนะครับนะ
ใส่ประมาณ เจ็ดเพราะว่าขึ้นจากน้ำห้อง
ก็เนี่ยครับตัวแรกได้มาตั้งใจว่าจะปล่อยก็
ไปแล้ว
เสียศูนย์เลยครับว่ายเป็นวงกลมเลยไม่ยอมไปไหนเลยครับ
วนเลย
ปล่อยหลายรอบเอามาพักฟื้นแล้วก็ ไม่หายเลยครับอยู่อย่างนั้นแหละครับมันมันปล่อยไปแล้วมันก็ไม่ไปไหนครับมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น
อ๋อ
นะครับจมอยู่แบบนั้นแหละ ไม่ยอมไปไหนเลย
บ่รอดหรอกครับเบิ่งล่ะ
สุดท้ายแล้วคราวนี้ไม่จมเลยครับฟูเลยครับ
เสียศูนย์เบิดล่ะ
ดูท่าทางแล้วปล่อยไปไม่น่าจะรอดแน่นอนเลยครับแบบเนี้ย
บ่ลอยเลย ไม่ยอมไป
ก็เลยว่าโอ้เสียของเนาะเดี๋ยวเราเอาไปกินดีกว่าครับ
จะได้เอากลับแล้วครับมึงส่ง
อย่างน้อยก็ได้กับข้าวเราแล้วเนาะ ไปครับเอาไปผัดดีกว่า
นี่ดิ พัดกินมาแล้ว
แล้วก็นี่ครับมาถึงหมาย ที่เราได้ตัวนะได้กล้องได้ถ่ายด้วยนะหมายนี้นี่สังเกตซุ้มไผ่ดีๆนะครับซุ้มไผ่สองสองซุ้มข้างหน้านู้นครับ ช่องตรงกลางเนี่ยผมจะตียัดตียัด ตีอยู่ตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีนะครับ ตรงกลางนี่เป็นต้นไม้ล้มนะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องส่งสายเลยครับส่งได้ครับแต่ไม่นานครับส่งได้แค่แป๊บเดียวนะครับ ไปเข้าไปชมเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ที่เขาบอกว่าปลาชอบกินตอนเผลอนี่มันเรื่องจริงนะครับสังเกตที่ผมนะครับตอนที่ปลากัดผมยังเผลออยู่เลยยังหันไปที่อื่นอยู่เลยนะครับ ไปครับไปชมเลยครับ
เรียบร้อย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 ดิเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ เรียบร้อยครับเรียบร้อยอย่าปล่อย อย่าปล่อย อย่าปล่อย โอ้ย นี่ครับ <laughs> อย่าปล่อยครับอย่าปล่อย แหมมัวแต่มองทางอื่นอยู่นะครับ นี่ครับ
สวยเลยโหมัวแต่มองทางอื่นอยู่นะ เบ็ดห้าโอครับแต่ขอเดียว ส่งนิดหน่อยครับส่งมากไม่ได้ นั่นแหละครับปลารวมของเราได้สองแต้มนะ ก็ หมดใช้กบไปทั้งหมด สามสี่ ตัวเนี่ยนะครับได้ปลาสองตัวเนาะก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ได้กับข้าวตอนเย็นพอดีนะครับนะ ก็ถ้าดูแล้วชอบก็กดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับช่องไดอารี่นายพรานนะช่องหากินทั่วไปครับผมไม่ได้ตกแต่ปลานะ มีอย่างอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรก็รอติดตามชมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ